สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟนะคะ หรือ Bahnhof ของ เมืองออสนาบรึคนะคะ ประเทศเยอรมนีมองที่ เป็นบ้านกุ้งมาอยู่กับแม่นะคะ ซึ่งเป็นบ้านที่แม่ อยู่นะคะ เป็นเมืองที่แม่อยู่นะคะ แต่ตอนนี้เป็นเวลา 7:30 น.นะคะ เราจะ เดินทางไปนะคะที่สวีเดน แต่ว่า ช่วงนี้ เครื่องบินมันหายากนะคะ เพราะว่าเขาเจ้ามีปัญหากันทางเครื่องบินก็เลยสิเดินทางไปทางเรือค่ะเราก็ต้องขึ้น รถไฟนะคะ เพื่อจะไปเมืองคิว นะคะ แล้วก็เดินทางไปต่อเรือนะคะ เพราะว่าเรือน่ะเป็นท่าเรือของเมืองคิวนะคะแล้วก็เราจะไปต่อเรืออยู่หม้องหั้นนะคะ ซึ่ง เราเคยไปแล้วคลิปที่ผ่านมานะคะ เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้วนะคะ ในการเดินทางไปขึ้นเรือนะคะเนาะ ตอนนี้เราก็อยากให้เบิ่งนะคะบรรยากาศ สถานีรถไฟนะคะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะคะ คนก็ยังบ่ทันพลุกพล่านปานใดพี่น้อง ค่ะ แม่ก็มาส่งไปแล้วนะคะ เมื่อกี้เราสิเดินทางตั๋ว รถไฟของเรานะคะ เดินทางไปเมืองคิว 8:23 น.นะคะ เราต้องเดินทาง เข้าไปใน Bahnhof เข้าไปในสถานีรถไฟเพื่อจะนะคะ ไปถ่ารถไฟกันเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่เราจะเดินทางเราต้องใส่แมสก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัย แต่ว่าพี่น้องเราเขาเจ้าก็บ่ค่อยใส่ดอก แต่ว่า
ไม่มีไฟใส่ ไม่มีไฟใส่เลยเหรอ
<laughs> แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะ ขึ้นบนรถไฟเราต้องใส่นะคะ เพราะว่า มันเป็นกฎของเขา
มีรถไฟอยู่นี่มีรถไฟของตัว
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ
สถานีรถไฟ
มีรถไฟ ตอนนี้มันก็ยังเช้าอยู่ค่ะพี่น้อง
ไม่ต้องไป ช้าหนึ่ง ไปฟ้าก็จบไปอย่างเดียวกันเลย
เอาไม่ขึ้นไปไอ้นั่นเลยเหรอ
9 โมงกว่าไปเลยบ่
8 โมง
เออ8 โมงกว่าว่า7 โมงครึ่งชั่วโมงนึง
ก็ย่างขึ้นไปเล่นไปหยัง นะคะ เราก็จะเข้ามา ในบริเวณ กันเถอะทุกคน เราไปกันเถอะ กับบ่สถานีก็ บ่ใหญ่ปานใดนะคะกลางๆตรงตั๋วช่องไหนอ่ะ ช่อง3 8:23 น.อันนั้นคือพลานนะคะ เป็น จอในการเดินทางนะคะ 8:33 น.
ฮัมบวร์กคิวนะคะ 8:23 น.นะคะทุกคนเราก็จะเดินทางไปคิวนะคะ นี่ค่ะคือ เวลาเลื่อนเป็น 33 นาทีค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นช่องแบบนี้นะคะเข้ามานะคะ ก็จะเป็นช่อง อันนี้ช่องหนึ่งนะคะก็จะขึ้นไปบนนี้นะคะสองทางได้ แล้วก็ช่อง2ช่อง3นะคะมันก็จะมี เหมือนเกตนี่แหละค่ะพี่น้องเหมือนเกตนะคะเวลาเราเดินทางเนาะค่ะเนาะ นี่ไงช่อง2แล้วก็ช่อง3อยู่ด้วยกันค่ะ ขึ้นนี่ไหม
บ้าน
ขึ้นลิฟต์ก็ได้เนาะ ใช่ละ อยู่นั่น อ๋อกดตรงไหนอะ <laughs> อ๋อนี่ไง นี่ก็กดตรงนี้ นี่ไง มาแล้วฮะลิฟต์มาแล้ว
มันหนาว เขามาไว้ยังไงว่าท่านอยากเขามาอากาศมันเย็นแน่
ขอมา เขามาในลิฟต์นะคะพี่น้อง เขามีกระเป๋านะคะเขามีกระเป๋านะ นี่ เขาก็ต้องขึ้นลิฟต์มาเขาขี้คร้านยก แต่ว่าท่านมือฟ้าวให้ดีก็ยกไวๆเลยนะคะ <laughs> นักบันไดก็ยกคือเก่านะ
ครับ
ตรงนี้นะคะ เหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมง หนึ่งนะคะ ช่อง3นะคะ อันนี้ช่อง3
ตู้สี่
ช่อง3ตู้4เราต้องไปดูพรานตรงนี้ ตู้4ส่วนมากมันจะอยู่หุ่นบ่ เนี่ย จะเป็นบริเวณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ อันนั้น นะคะ รถไฟก็จะมีหลายแบบนะคะแบบเร็วแบบบ่เร็ว นี่ไง ตู้ ตู้ C ก็ต้องอยู่แถว E อ่ะ E อยู่ไหนอ่ะ C D E นู่น อยู่นู่น เดินกลับไปฮะ
B C D 9 D 9 ถึง 1 ถึง 9 D 2 C
D E นี่ล่ะแถวนี้ล่ะ เอามาผิดทาง <laughs> พี่น้อง นี่เป็นรถไฟแบบ หวานเย็นนะคะ มีแบบหวานเย็นแล้วก็ IC คือระดับกลางนะคะ ICE คือรถเร็วนะคะ เนาะ
Heute circa 15 Minuten später. Grund dafür ist ein Polizeieinsatz.
เนาะพี่น้องเฮาเดี๋ยวเราก็จะไป รอนะคะเวลากันนะคะทุกคน โอเค
9 นาที
อีกนานอยู่นะคะเราก็จะรออยู่ตรงนี้นะคะ ช่อง3ตอนนี้แหละเดี๋ยวรถเราก็จะมาตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะขึ้นไปกัน โอเคค่ะคลิปนี้ เราเดินทางมานะคะเดี๋ยวเราจะ คลิปต่อไปเราสิขึ้นรถไฟนะคะเบิ่งบรรยากาศในรถไฟกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคค่ะบ๊ายบาย